สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนเป็นช่องที่หยิบยกเอาไม่ว่าจะเป็นประเด็นกระแสต่างๆที่เกิดขึ้นในทางสังคมมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยเนี่ยนะคะพี่น้องเจ้าขามาเกาะติดสถานการณ์แวดวงหมอลำตามไปดูเพชรลำเพลินออกงานวันแรก เวิร์กไหมใครผู้จัดนั่นแหละค่ะพี่น้องขาก็เป็นแวดวงหมอลำถ้ามีถ้าผู้คนก็ยังมีทุกคนทั่วโลกนั่นแหละค่ะพี่น้องขามีการติดตามถ้าอยู่ในแวดวงหมอลำก็วงนี้ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่เป็นวงน้องใหม่ที่คาดว่ามาแรงอยู่เหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแล้วก็จะมีผู้คนติดตามไม่ว่าจะเป็นติดตามในเรื่องที่รอลุ้นรอดไม่รอดมันก็ว่าไปเป็นไปน่ะนะคะพี่น้องขามาดามหน่อยพูดถึงวงเพชรลำเพลินที่ออกงานวันแรกวันนี้ขณะนี้ทางเมืองไทยก็คงจะเป็นประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วนะคะพี่น้องขาแล้วก็ไปเกาะติดสถานการณ์เพชรลำเพลินจะไปรอดไหมหรือจะเวิร์กไหมหรือใครเป็นผู้จัดเดี๋ยวจะเอามาถือว่าเอามาขยายมาเล่าสู่กันฟังอย่างนั้นแล้วกันในฐานะที่คอหมอลำมันนะคะพี่น้องขามันก็เป็นปกติล่ะค่ะพี่น้องในแวดวงที่มีหมอลำมันก็มีการแข่งขันกันเยอะแยะมากมายในในภาคอีสานในประเทศไทยนะนะพี่น้องนะมันก็จะมีวงนั้นวงนี้และหนึ่งในนั้นก็เป็นวงเพชรลำเพลินนี่แหละค่ะที่ดูเหมือนว่าจะมาแรงแต่ก็ดูเหมือนว่าจะล่อแร่อย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องขามันก็อยู่ที่กำลังอกกำลังใจแรงเชียร์แรงใจพี่น้องประชาชนจะให้ความนิยมชมชอบโดยเฉพาะเรื่องการเงินจะเป็นอะไรอย่างไรซึ่งทุกคนที่ติดตามอยู่ก็ติดตามทั้งบวกทั้งลบก็ว่าไปนั่นนะคะพี่น้องว่าจะไปรอดหรือไม่รอดจะรอลุ้นเป็นแบบนี้แบบนี้จะไปได้ไหมเปิดงานครั้งแรกเป็นอย่างไรสรุปว่าตอนนี้เขากำลังจะไปทำการแสดงนอกพื้นที่ว่างั้นเถอะครั้งแรกของเขาในการออกงานนะคะพี่น้องคะเพชรลำเพลินเป็นวงน้องใหม่ที่ดูท่าทางว่ามาแรงเหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่มันก็อย่างที่บอกถ้าเราติดตามจริงๆมันก็ล่อแร่อยู่เหมือนกันกับการที่จะไปรอดหรือไม่รอดเป็นเพราะว่า ในการ เงินการทองการ support สำหรับหมอลำเปิดใหม่เป็นวงใหญ่เนี่ยมันก็ จะลำบากนิดนึงในการที่จะเปิดวงถ้าเราไม่มีทุนไม่มีรอนมันก็จะทำให้เกิดยากอย่างที่เรารู้กันเนาะพี่น้องเนาะวงเพชรลำเพลินก็เหมือนกันหนึ่งในนั้นก็ วงเพชรลำเพลินที่เปิดใหม่แล้วก็ก็มีผู้คนจับจ้องอยู่เหมือนกันว่าจะรอดหรือไม่เวิร์กไหมในการที่ออกงานตามไปดูนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้อยู่ทางเมืองไทยก็น่าจะประมาณ สองสาม ทุ่มแต่เวทีกำลัง ยังก่อยังตั้งเวทีอยู่นะคะพี่น้องค่ะเอาง่ายๆว่าวงเพชรลำเพลินออกงานครั้งแรกวันนี้เราเป็นอย่างไรก็มีการถ่ายทอดสดตลอดของทางช่องใหญ่ช่องหลักอยู่แล้วนะคะพี่น้องขาของเพจของเพชรลำเพลินนั่นนะคะออกงานอยู่ที่บ้านปอแดง ยางตลาดกาฬสินธุ์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นงานแรกของเขาที่ไปออกงาน ถามว่าออกงานนี่มีผู้จ้างมีอ่าอ่าอ่ามีผู้จ้างมีเจ้าของงานมีคนจ้างไหมเป็นงานที่เขาไปปิดวิกเองอย่างนั้นแล้วกันนะพี่น้องนะเป็นงานที่เขาไปเปิดเองในงานกฐินในงานบวชงานกฐินประมาณนั้นนะอยู่ที่กาฬสินธุ์นั่นนะคะพี่น้องคะที่ยางตลาดนั่นแหละค่ะแล้วก็ไปมีการปิดอ้อมสังกะสีเองเก็บเงินเองนั่นแหละค่ะพี่น้องคะไม่มีเจ้าภาพไม่มีใครเพียงแต่ว่าเขาไปเปิดวงแล้วก็ปิดวิกของเขาเองทำเองนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นขายบัตรในกลุ่มปิดหรือไม่ก็ขายบัตรหน้างานก็ประมาณร้อยกว่าบาทนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็รอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องประชาชนนั่นแหละว่าเขาไปเปิดงานตอนนี้มันจะไป เวิร์คไหมไปรอดไหมไปได้ไหมเพราะว่าแต่ละอย่างที่ทำขึ้นมาก่อนที่เขาจะมีการ move มาแสดงอยู่ที่กาฬสินธุ์ครั้งแรกนี่เขาก็มีการซ้อมการซักการซ้อมการนู่นการนี่ขณะที่มีการซักซ้อมเขาก็ต้องมีการเขาก็มีการถ่ายทอดค่ะพี่น้องคะมีการไลฟ์สดให้พวกเราได้ติดตามได้ดูมันก็จะเห็นข้อผิดพลาดนู่นนี่ไม่ว่าจะเป็นผู้คนในองค์กรตั้งแต่ผู้บริหารลงมาเกิดปัญหานู่นนี่นั่นอาจจะมีการพูดแรงว่าแรงหรืออาจจะมีการเสียดการสีการนู่นการนี่กันไปมันก็จะมีกระแสดราม่าตามมาอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่หนึ่งในนั้นก็คือผู้ที่บริหารวงผู้ที่มุ่งมั่นที่จะทำให้เกิดวงให้ได้แล้วก็ไปให้ได้ประมาณนั้นแหละเขาก็พยายามที่จะสู้เต็มที่เหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่แรงเชียร์แรงศรัทธาของพี่น้องประชาชนในการไม่ว่าจะเป็นซื้อบัตรกลุ่มปิดไม่ว่าจะเป็นซื้อหน้างานในวันนี้ก็เป็นการที่เป็นตัวแสดงให้เขาเห็นว่ากับการที่เขาออกงานต้องมีการปรับการ ปรับปรุงอะไรเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นตัวการแสดงไม่ว่าจะเป็นการที่ ในเวทีเวทีถ้าสมมติว่าต่อไปนี้มีการรับงานออกงานนู่นนี่นั่นเราจะเจอปัญหาอะไรการเดินทางจะไปจะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ทีมงานทีมเวิร์กที่จะไปทำทำให้ความพร้อมมันสะดุดหรือเปล่าอะไรยังไงก็จะมีการพิสูจน์เห็นให้เห็นในการที่เขาออกงานวันนี้ที่กาฬสินธุ์นี่แหละค่ะพี่น้องคะที่ยางตลาดนี่แหละเราก็ติดตามดูกันค่ะพี่น้องว่าในวันที่เขาเปิดตัวในวันที่เขาต้องการที่จะทำตามความฝันของเขาว่าต้องการที่จะให้วงเป็นวง เพชรลำเพลินที่เป็นวงใหญ่ที่พี่น้องประชาชนให้ความนิยมชมชอบไว้วางใจแล้วก็เขาก็ไม่ได้ทำเล็กๆอย่างที่ว่าเขาก็ทำถือว่าใหญ่เหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่มันก็ตะกุกตะกักเป็นเพราะว่าการเงินไม่สามารถที่จะ support เขาได้ก็ต้องรอดูว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคืนนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าน่าจะเริ่มเล่น ประมาณ สามสี่ ทุ่มหรือเปล่าคะพี่น้องคะแต่ตอนนี้ขณะที่มาดามหน่อยขึ้นเวทีนี่ก็ยังสร้างเวทีไม่เสร็จเลยน่าจะที่เมืองไทยน่าจะประมาณสองทุ่มได้มั้งค่ะตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จในในเรื่องของเวทีนะคะแต่บรรดานักร้องหางเครื่องอะไรพวกนี้เขาเตรียมพร้อมแล้วล่ะความพร้อมของเขาในด้านอื่นก็ถือว่า แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการพร้อมแล้วนะคะพี่น้องคะยกเว้นพวกเวทีพวกไฟอะไรพวกนี้ณปัจจุบันเพราะว่าปกติแล้วถ้าทำการแสดงก็น่าจะทำการแสดงไม่เกินสี่ทุ่มนะคะพี่น้องตามตามหมอลำบ้านเราปกติเนาะแต่คราวนี้ก็คือในวงนี้เขายังใหม่ฉะนั้นการที่โยกย้ายการที่ ติดตั้งการที่นู่นนี่นั่นตั้งแต่ขณะที่ซ้อมแล้วเขาก็ยังมีปัญหาติดขัดนู่นนี่นั่นอยู่แต่พอมาออกสนามจริงเขาก็จะเจอปัญหานู่นนี่อะไรอย่างไรก็รอดูค่ะพี่น้องค่ะอยากให้พี่น้องประชาชนให้กำลังใจเขาว่าในสิ่งที่เขามุ่งมั่นที่จะเกิดในหมอลำน้องใหม่ไฟแรงนี่มันจะได้สมตามที่เขาต้องการหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านสายจวดไม่ว่าจะเป็นแม่พรพิรดีอย่างที่ผู้นำทีมงานเรารู้กันอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะว่าเขาจะเกิดขึ้นได้ไหมตามไปดูค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจมาดามหน่อยคนหนึ่งที่เป็น คอหมอลำแวดวงหมอลำที่สนับสนุนทุกวงอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องอยากเห็นความที่เขามุ่งมั่นอยากเห็นหมอลำน้องใหม่ออกมาแล้วก็เป็นไปตามนั้นมีให้ประชาชนพี่น้องประชาชนหรือ ชาวคอหมอลำทั้งหลายมีหลายตัวเลือกในการที่จะบริการใช้ในงานหรือไม่ก็อาจจะไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้แล้วก็มีผู้คนให้ความนิยมชมชอบอะไรอย่างไรเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นน้องใหม่ที่ถือว่ามาแรงก็น่าจับตาอยู่เหมือนกันนะคะฉะนั้นก็คือเราก็รอดูแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะว่าคืนนี้จะไปรอดไหม เวิร์กไหมทีมงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะก่อนหน้านั้นเมื่อวานก็ยังมีเหตุการณ์ดราม่าเกิดขึ้นอยู่อาจจะเป็นผู้นำวงมีการว่าการแรงการนู่นการนี่อาจจะมีการขัดใจกันอาจจะมีการลูกทีมนู่นนี่นั่นกันมันก็จะเกิดปัญหาตามมาอะไรอย่างไรหรือเปล่านะคะพี่น้องคะแต่แต่ก็ก็ยังว่าแหละก็คือเขายังเป็นวงใหม่ฉะนั้นคือการจอยกันการพูดการจาจากการ contact กันการนู่นนี่นั่นกันอาจจะมีการไม่ลงรอยลงเอยกันอยู่ก็รอดูว่าเหตุการณ์ที่คืนนี้ที่ยางตลาดกาฬสินธุ์วงเพชรลำเพลินจะรอดหรือไม่รอดจะรุ่งหรือจะเป็นอะไรอย่างไรเพราะว่าเหตุการณ์นี้เขาเป็นผู้จัดเองพูดง่ายๆนะคะพี่น้องค่ะไปอ้อมสังกะสีเองเก็บเงินเองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปิดด้วยไม่ว่าจะเป็นเปิดหน้างานไอ้เก็บบัตรหน้างานด้วยนั่นนะคะพี่น้องคะรอดูว่าในสิ่งที่เขาเปิดวันแรกในความพร้อมของเขาจะขนาดไหนแล้วก็การที่พี่น้องประชาชนให้ความนิยมชมชอบอะไรอย่างไรเห็นบอกว่าหมู่บ้านนั้นก็เป็นหมู่บ้านที่ ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันในกรณีที่หมอลำวงไหนที่ไปเปิดทำการแสดงแสดงอะไรอย่างไรพี่น้องประชาชนก็ให้ความนิยมเท่าที่ไปดูในเพจดังเพจของเพชรลำเพลินเองเป็นการสัมภาษณ์พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนั้นน่ะนะคะพี่น้องคะก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันในการที่พี่น้องประชาชนสนใจในเรื่องราวของหมอลำแต่ก็คงจะได้รับความนิยมชมชอบจากพี่น้องประชาชนในละแวกนั้นยางตลาดนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะหรือบริเวณใกล้เคียงเราก็คิดว่าจะประสบความสำเร็จนะก็ยังอยากเห็นมาดามหน่อยเองก็ยังอยากจะเห็นความรุ่งโรจน์ความที่เขาไปได้สวยกระเถิบขึ้นเรื่อยๆตามขั้นบันไดเพื่อที่จะ แสดง การหมอลำให้พี่น้องประชาชนชาวน่าจะเป็น คนที่ชอบแวดวงหมอลำอย่างนั้นแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะว่าอยากจะให้เขา โดดเด่นโดดดัง มีการคร่ำวอดในแวดวงหมอลำอย่างสวยงามตามที่ผู้นำผู้บริหารทีมงานต้องการเป็นแบบนั้นเราก็อยากเห็นแบบนั้นนะคะพี่น้องคะโอเคเอามาถือว่าเราสู่ฟังก็คนที่เข้ามาฟังแล้วก็ น่าจะมีการคือบางคนนี่เขาก็จะส่วนมากเขาก็จะมีการซื้อบัตรแล้วล่ะโดยเฉพาะตามที่เราเห็นตอนที่เขาซ้อมบางคนที่เขาเห็นอกเห็นใจเขาก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่าซื้อเพื่อกลุ่มปิดเพื่อที่จะดูเพียงแต่ว่าเขาก็ซื้อเพื่อที่จะมีเป็นการแรงสนับสนุนคนละร้อยสองร้อยคนละพันสองพันก็มีค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ยินได้เห็นได้ฟังได้อ่านข่าว ได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ถือว่ายินดีกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะพี่น้องคะแต่คืนนี้รอดไม่รอดเวิร์กไหมอะไรอย่างไรก็รอดูว่าตอนจบจะเป็นอย่างไรนะคะก็ขอให้ให้กำลังใจสู้ๆแล้วก็พี่น้องประชาชนให้กำลังใจด้วยนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อหลังจากที่ผ่านคืนนี้ไปแล้วขอบคุณทุกเสียงทุกสายจริงๆสวัสดีค่ะ